ท่าวิดพื้น 45 องศาโดยประมาณ วางมือแคบใต้ราวนม เป็นการฝึกกล้ามเนื้อร่องอกล่างด้านในสำหรับคนที่ยังวิดพื้นไม่ได้เลย ให้หาพื้นต่างระดับที่สูงกว่านี้เพื่อลดแรงกดนะครับผมเพื่อที่จะฝึกได้และคุมฟอร์มให้ได้นะครับผมพอความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วค่อยปรับระดับลงมาจนถึงพื้นราบนะครับท่าต่อไปวิดพื้น 45 องศาโดยประมาณวางมือเสมอหัวไหล่หรือกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ระดับของการวางมือใต้ราวนม เป็นการฝึกอกกลางด้านล่างนะครับผมสำหรับใครที่อยากอกดูตัดและสวยมากขึ้นนะครับผมอย่าลืมมาเก็บด้วยท่านี้ท่าต่อไปวิดพื้นต่างระดับ 45 องศาโดยประมาณเหมือนเดิมนะครับผมแต่จะวางมือกว้างกว่าเดิมสัก1ฝ่ามือนะครับผมเป็นการฝึกกล้ามเนื้ออกล่างด้านนอกขอบนอกนะครับผมเพื่อเป็นการแต่งกล้ามเนื้อหน้าอกให้ดูสวยตัดช่วงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลงเรื่องรายละเอียดของการวิดพื้นหรือการออกกำลังกายมากนักนะครับผมเช่นเรื่องการบีบสะบักการโฟกัสการวางมือ